ที่จังหวัดชุมพรเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมหนึ่งกระทรวงหนึ่งฝายคลองกริมวังตะกออำเภอลังสวนค่ะ นายวิสาภูลสิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายสมพรปัจฉิมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดก็มีการนำข้าราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนในพื้นที่รวมกันทำกิจกรรมหนึ่งกระทรวงหนึ่งฝายโดยอำเภอลังสวนค่ะได้รวมกับภาครัฐภาคเอกชนดำเนินโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทำฝายกักเก็บน้ำไว้ในชายในฤดูแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงรวมทั้งช่วยชะลอน้ำในฤดูฝนที่จะมีน้ำลากบริเวณคลองกริมหมู่ที่สิบสองตำบลวังตะกออำเภอลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวว่าและต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดชุมพรประสบกับภาวะฝนทิ้งช่วงสภาพอากาศก็แห้งแล้งติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเกิดการขาดแคลนน้ำส่งผลต่อพืชผลและก็พื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนค่ะ
ดังนั้นนะคะก็เลยมอบหมายให้หน่วยงานในจังหวัดชุมพรดำเนินกิจกรรมหนึ่งกระทรวงหนึ่งฝายบริหารจัดการแหล่งน้ำสำคัญในพื้นที่ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยการทำฝายชะลอน้ำโดยบูรณาการรวมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนเพื่อให้ฝายแห่งนี้เนี่ยสามารถชะลอน้ำในช่วงฤดูฝนแล้วก็ช่วยกักเก็บน้ำให้กับประชาชนมีน้ำใช้ในฤดูแล้งด้วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทางการเกษตรและก็ระบบนิเวศค่ะ
เห็นบรรยากาศนะคะจิตอาสาพระราชทานแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ต่างมารวมด้วยช่วยกันในการจัดทำฝ้ายนะคะฝ้ายนี้ก็จะมีประโยชน์ทางในช่วงของหน้าฝนช่วยชะลอน้ำแล้วก็ช่วยเก็บกักน้ำเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ช่วงหน้าแล้ง ค่ะ